Three, two, one.
ขอดูบัตรแสดงตัวผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งหน่อยค่ะ ที่เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า ลงชื่อด้วยค่ะ เข้าคูหาที่หนึ่ง ลำดับที่เท่าไหร่ เข้าคูหาที่สอง
อยากเจอเธอมันต้องทน
ขั้นตอนการเลือกตั้งระบบออนไลน์ ข้อ หนึ่ง ให้นิสิตทำการล็อกอินเข้าใช้งานระบบ โดยที่ Username และ Password จะต้องเป็น Username และ Password ที่เป็นอันเดียวกับที่ใช้อินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย ข้อ สอง เมื่อนิสิตทำการล็อกอินแล้ว ให้นิสิตเลือกประเภทการเลือกตั้งที่คำว่า คลิก หน้าประเภทการเลือกตั้งแต่ละประเภทที่ต้องการเลือก ประเภทการเลือกตั้งมีทั้งหมด สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง การเลือกตั้งนายกองค์การนิสิต สอง การเลือกตั้งสมาชิกสภานิสิตประเภทสามัญ สาม การเลือกตั้งประธานสโมสรนิสิตแต่ละคณะ ยกเว้นคณะแพทยศาสตร์ที่จะมีทั้งหมด สี่ ประเภท เพื่อทำการลงคะแนนเลือกตั้ง ข้อ สาม เมื่อนิสิตเลือกที่คำว่าคลิกเรียบร้อยแล้ว จะมีหมายเลขผู้สมัคร รหัสนิสิต และชื่อของผู้สมัครแสดงขึ้นมาดังรูป ข้อ สี่ เมื่อเลือกผู้สมัครในแต่ละประเภทเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตกดที่ปุ่มลงคะแนน เพื่อเลือกหมายเลขผู้สมัครที่นิสิตต้องการ ที่สำคัญ เมื่อกดปุ่มลงคะแนนแล้ว นิสิตจะไม่สามารถกลับมาเลือกใหม่ในประเภทการเลือกตั้งเดิมได้อีก ข้อ ห้า เมื่อนิสิตเลือกตั้งแต่ละประเภทแล้ว ข้อมูลการเลือกตั้งจะแสดงให้เห็นในตารางว่า นิสิตเลือกผู้สมัครท่านใดบ้าง ดังรูป ข้อ หก เมื่อนิสิตเลือกตั้งครบทุกประเภทแล้ว ให้นิสิตกดปุ่มคำว่า ยืนยันการลงคะแนน เพื่อบันทึกผลและออกจากการลงคะแนน ทั้งนี้เพื่อยืนยันผลและออกจากระบบของนิสิต
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ผู้นำนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
และเลือกตั้งทั่วไปวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ณ หน่วยเลือกตั้งตามคณะที่ท่านสังกัด
และบริเวณข้างโรงละครเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา
หนึ่งเสียงของคุณมีค่ามาร่วมการเลือกผู้นำนิสิต
หนึ่งเสียงของคุณมีค่ามาร่วมการเลือกผู้นำนิสิต